ข่าวอาจารย์คึกฤทธิ์เริ่มฉะซานะคะ เรามาดูคลิปวิดีโอนี้กัน
เมื่อความเงียบหลังพายุเปิดให้เห็นความจริง ด็อกเตอร์ครับ ช่วงนี้ผมสังเกตเห็นชัดเลยว่า กระแสโจมตีพระอาจารย์คึกฤทธิ์มันเริ่มซาลง คนในโลกโซเชียลไม่ค่อยพูดถึงแล้ว เหมือนหมดมุกไม่รู้จะดราม่าอะไรต่อ
ค่ะ ฉันก็เห็นเหมือนกัน และนั่นแหละคือสัญญาณของความจริงที่เริ่มเผยตัวเอง เพราะเมื่อข่าวลวงเริ่มวนซ้ำ ผู้คนเริ่มรู้ทัน ว่ามันคือแผนปั่นศรัทธา มากกว่าแสวงหาความจริง
มันเหมือนละครที่เล่นซ้ำบทเดิม ใส่ร้าย ดราม่า สร้างภาพ แต่พอไม่มีหลักฐาน พอไม่มีเนื้อจริง สุดท้ายคนก็เบื่อและเริ่มถามว่า ตกลงพระอาจารย์ท่านผิดตรงไหน
ใช่เลยค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจ เมื่อกระแสเงียบลง เราจะเริ่มเห็นคนกลับมาฟังพุทธวจนะมากขึ้น คนเริ่มกลับไปเปิดฟังคำของพระพุทธเจ้าแท้ๆ แล้วเปรียบเทียบกับสิ่งที่ถูกโจมตี ผลคือ ความจริงเริ่มพูดเอง โดยไม่ต้องมีใครปกป้อง
ผมว่านี่คือธรรมะทำงาน แบบไม่ต้องใช้เสียง เพราะเสียงด่ามันดังแค่ชั่วคราว แต่เสียงแห่งความจริง มันอยู่ยาวและค่อยๆ สั่นสะเทือนใจคน
ถูกต้องค่ะ แล้วเรายังเห็นความเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมของสังคมด้วย จากคนที่เคยกดแชร์ข่าวเท็จ ตอนนี้กลับนิ่ง ไม่กล้าเสี่ยง เพราะรู้แล้วว่าการโจมตีพระผู้ทรงศีลโดยไม่มีหลักฐาน มันมีกรรมตามมาแน่
ใช่ครับด็อกเตอร์ ตอนนี้หลายคนเริ่มกลัวกฎแห่งกรรมมากกว่ากฎหมาย เพราะเห็นแล้วว่าคนที่เคยปั่นใส่ร้ายกลับถูกสังคมมองว่าฆ่าศีลธรรม ในขณะที่พระอาจารย์กลับยิ่งนิ่ง ยิ่งสงบ ยิ่งได้รับความเคารพมากขึ้น
นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่า พลังของความจริง มันไม่ต้องตอบโต้ ไม่ต้องอธิบายอะไร แค่ตั้งอยู่ในความถูกต้อง และปล่อยให้กาลเวลาเป็นผู้พิสูจน์
และเมื่อพายุข่าวลือผ่านไป เราจะเห็นว่าใครอยู่เพราะความจริง และใครอยู่ได้แค่เพราะเสียงดราม่าชั่วคราว
สุดท้าย สังคมจะได้เรียนรู้ว่า การโจมตีด้วยอารมณ์ อาจทำให้ชนะชั่วขณะ แต่การยืนอยู่บนธรรมะ จะทำให้ไม่แพ้ตลอดกาล
จริงครับ และผมว่านี่ไม่ใช่จุดจบของข่าวลือ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนศรัทธา ศรัทธาที่ตั้งอยู่บนคำของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่กระแสของโลกออนไลน์ สรุปประเด็นสำคัญ กระบวนการใส่ร้ายพระอาจารย์คึกฤทธิ์เริ่มซาลง เพราะสังคมเริ่มรู้เท่าทัน เมื่ออารมณ์จางลง ความจริงเริ่มปรากฏ ผู้คนกลับมาศึกษาธรรมะ และเริ่มเห็นคุณค่าของพุทธวจนะมากขึ้น ความนิ่งของพระอาจารย์กลายเป็นเสียงแห่งธรรม ที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำโต้แย้งใด
แล้วร่วมวิพากษ์วิจารณ์คนกลุ่มนี้กันว่าน่าศรัทธานับถืออยู่ไหม ควรยกมือไหว้ไหมกับสีผมที่เขาเปลี่ยนขึ้นทุกวัน